เย่แล้วทุกคนตอนเนี้ยเกิดเรื่องครั้งใหญ่ที่บ้ามากๆแล้วรู้ไหมทุกคนมันคืออะไรรู้ไหม ก็คือว่าตอนเนี้ยคนที่บ้านเราที่อยู่กับเราอ่ะบ้าไปแล้วบ้าเกินไป สติสเตือนอ่ะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ฮ่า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 
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีอ่ะ
อื ม เดี๋ยวใช่มา
ดูดิ
เออฮ่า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  นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยดูดิทุกคนดู
อืม กระดูก ยามี
อะไรอ่ะ
อืม เอ้ยเจ้าหมา
ดิ
เจ้าหมาสนใจกินกระดูกกับเราไหม นี่เลยเฮ้ย เฮ้ยอย่าไปพูดเร็วๆ เออแล้วที่อะไรเนี่ยจ้า อืม
ดูดิทุกคน
หาหนอนกินดีกว่า
เฮ้ยหาหนอนกิน
เออฮ่าฮ่า เออ
เธอทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันหิวอ่ะไม่มีอะไรกินเลยมีแต่กระจูดอยากกินไหม
ไม่กินนะไม่ใช่ของกินกระดูกอ่ะ
เนี่ย ของกินเนี่ย ฮะ เอาไป
นี่มันเป็นของหมาให้หมากินไปคนกินไม่ได้เข้าใจไหมเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง
เฮ้ยไม่เอาอย่าไม่เอาไม่กิน
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ไม่กินเอามาเราไม่มีอะไรแท้ อ้า อย่า เอามา
เอา ทิ้งในนี้ละกันเอาไปทิ้ง
ไม่เอาอย่าทิ้ง อืม
เก็บมาทำไมมันไม่มีประโยชน์
มี
โอ้ยทุกคนเห็นไหมมันเป็นเพราะสภาพอย่างนี้แหละเออดูดิมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคนที่อยู่บ้านกับเราอ่ะ
เฮ้ย
บ้าไปแล้วไม่เหมือนเดิมเราจะทำยังไงดีให้มันเหมือนเดิมอ่ะช่วยคิดหน่อยเร็ว โอ้ยชีวิต
นี่นาย
อะไร
เราเจอสิ่งมหัศจรรย์
อะไร
เฮ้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 แล้วพี่อยู่ด้วย
เอ้ยอย่าเล่นเอออย่างนี้สิเอ้ยอย่าอย่าเอามาป้ายอ่าช่วยด้วยทุกคนใครก็ได้ช่วยดีนี่ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไม่อยู่แล้วทีเนี้ยหนีไป เออ ไม่อยู่แล้ววะจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อยู่ใครอยู่ก็อยู่ไปเถอะแต่กูไม่อยู่ กลับเลี้ยวกลับเลี้ยว โอ้ยตามมาอยู่
มานี่หันมานี่ก่อน
เหนื่อย เป็นไร เป็นไร
ไม่อยากกลับมา
เออขอโทษร้อนจริงปะเนี่ย ขอโทษ
แบะ
ไอ้ย นี่ไงฉันก็มีขี้เหมือนกัน
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอา งั้นจะเอาขี้ไปป้ายบ้างแล้วกันนะไปเลยไป ให้ชอบเล่นขี้ดีนักกันก็โดนขี้เล่นบ้างแล้วกันมา
ไม่เอา อย่า
มามา
อย่าอย่าหยุดจะหยุดไหม จะหยุดไหม
หยุดแล้วหยุดแล้ว
จะหยุดไหม หยุดไหม เอาเอาลงมา
หยุดแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไปเอาขี้ป้ายไป นี่แน่ นี่ไงเดี๋ยวไปแล้วนี่ไงเป็นไงเอาขี้ป้ายไปอี อะไร ฮะ ไม่ใช่หรอกรอบเนี้ยไม่ได้ร้องไห้จริงหรอก ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จำไว้
ยังไงก็ไม่เชื่อ
จำไว้ฟ้องแม่แน่
ไปทำอะไรอ่ะ
ฟ้องแม่แน่ ฟ้องแม่แน่จำไว้ จำไว้
โอเคดูละทำอะไรดี
จำไว้เลย จำไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่กลัว
<laughs> ว้ายผีหลอกแน่ๆเลย รู้แล้วทำอะไรดีรู้แล้วทำอะไรดี เดี๋ยวพาเพื่อนมาเดี๋ยวพาเพื่อนมาเดี๋ยวพาเพื่อนมา มานี่
เฮ้ย
ตามมาตามมา
เอา ทำไมอ่ะ
ตามมานี่ตามมาเดี๋ยวพาเพื่อนมาเดี๋ยวพาเพื่อนเพื่อนที่แสนดีรอเธออยู่
ไม่เอา
เพื่อนที่แสนดีรอเธออยู่
ไป ไม่เอา
มานี่
ไม่
นี่ไงนี่ไง
เอา ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบ
ทำไรอ่ะ
เรียบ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 
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนบ้าจนลอยได้ไปแล้วอ่ะทุกคนคิดเอาดิ
เฮ้ยบ้าอะไร
ลอยได้ยังไงอะอยากลอยบ้างอ่ะ
แต่ลอยว่างใช่ไหม
ใช่
มัวไป
เฮ้ยหมานฝรั่งอะไรอ่ะ
ขอมอบพลัง ขอมอบพลังให้แก่เจ้า
เฮ้ย
ลอย
ลอยแล้วลอยได้จริงๆหรือว่าเราบ้าไปแล้วอะทุกคน เฮ้ยเราสูงขึ้น ว้า เราบ้าไปแล้วเฮ้ย อ่ะ
ตกลงไปตายซะ
โอ้ย
เอ๊ะ
ฮากี้ทำอะไรฉันนะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ
เราประตูเดี๋ยวนี้
ไม่
จะเปิดไม่เปิด
ไม่ ไม่เปิด
จะเปิดไม่เปิด
ไม่เปิด ไม่เปิด
เปิดได้ ไม่เปิดก็เข้าไม่เข้าทางประตูก็ได้นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง อืม เจ๋งไหม นี่ไงต้องนอน
ไม่เอาแล้ว ไม่สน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 ไม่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 สนไม่สนฉันมีเพลงเพลงหนึ่งจะร้องให้ฟังด้วยเลย
นี่ไง เพลงอะไร
ก็ไม่รู้สิ เวลาจะเพลงน่ารักอยากจะชวนให้ฟังเฮ้ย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 
อ่ะไอ้ไอ้หมากัดอ่ะไอ้ช่วยด้วยไอ้เอาไอ้
กลับมาลูกกลับมากลับมาลูกกลับมาลูก
อ่ะอ่ะช่วยด้วยอ่ะทุกคน
กลับมา ลูก เดี๋ยวนี้มันหยุดไม่ได้
อ่ะอ่ะ อ่ะนี่ไงปิดประตู
มันหยุดไม่ได้
รอดตายเลยเรารอดตายแล้วรอดตาย อยู่ได้เลยอยู่ได้ยัง เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
เฮ้ยฆ่าให้มันตาย เฮ้ยไม่อยากครับ
ไม่เอาพี่โล
เฮ้ยจะฆ่าไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ฆ่าหรอ ไม่ฆ่าฉันฆ่าเองก็ได้มา มาสู้กัน มาไงนี่ไง ตายไป เป็นยังไงล่ะ ไปได้ก็ดีไม่งอ
นะคะเพื่อนเราเราจะไม่อยู่กับนายแล้ว
ฉันอยู่คนเดียวสบายใจกว่าเยอะไปไหนก็ไปเถอะน่ะฮ่าฮ่า
ต่อไปนี้จะไม่มีใครหาอาหารกินได้แล้ว
อ่ะอยู่ไปก็มาแย่งอาหารอยู่ดีฉันก็ไม่ต้องอยู่ฮ่าฮ่าอืม ทุกคนฟังนะคือตอนเนี้ยผู้หญิงคนนั้นน่ะเปลี่ยนไปแล้วตอนเนี้ยทำอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดจนทำให้ฉันปวดหัวมากๆเลยไม่ไหวจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมานั่งหาวิธีกันที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ เราจะทำยังไงดี คิดไม่ออกจริงๆเอาไปว่าเราต้องไปหาวิธีในการที่ ทำยังไงดีนะ เมียจะบอกถ้ากลับมามีอาหารให้กินแค่นั้นแหละอืม
ไม่กลับหรอก แต่กลับก็ได้
อืม กลับไหม
กลับ
กลับเพราะอะไร
ข้าว
อืมชัดเจนเลย
นี่ไม่เห็นแค่ของกินนะจะไม่กลับไปหรอก จำไว้ด้วย
เอาไปของกิน
อืม ไหน
ขนมปัง เป็นไง เฮ้ย เมื่อกี้ถืออะไรอ่ะ
อะไร
ถืออะไรเมื่อกี้เนี่ยกลมๆอ่ะไข่อะไรอ่ะ
นี่เหรอ
เออวางสิลองวางดู เฮ้ย
นอน
เฮ้ย
นอ
เอานี่ไปให้น้องกิน
น ให้ยังไงอ่ะ
คลิกที่ขวาที่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย ยาฮู ยาฮู ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านไปเลยมีเพื่อนใหม่แล้วไม่ต้องจะไม่อยู่
เป็นไง ถูกถูกใจไหมถูกใจกับหมาไหม
ไม่ต้องหามาเอง ไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้องนี่หามาเองไม่ต้อง
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกบ้านสักทีอ่ะ
หึ
ฮะ
งอนอยู่
อ๋ออะไรอ่ะมันเรื่องอะไรอ่ะ ทำอะไรผิดอ่ะก็แค่หมาฆ่าหมาที่หมามันกัดอ่ะอืมฉันรู้วิธีแผนลับแล้ว มาเน่เธอมาหาเราเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดว่าเธอไม่ยอมคืนดีกับเรา เราจะทำการ ฆ่าอีกตัวหนึ่ง เอาไง
ไม่นายบอกว่าเพื่อนเราอยู่คนเหรอ
ใช่ถ้าไม่คืนดี
ไม่เอา
งั้นจะยอมคืนดีไหม
นายก็หาวิธีอื่นเอาสิ
อืม หาวิธีอะไรวะที่ผู้หญิงชอบ อืมคิดไม่ออกจริงๆแต่คิดไปคิดมาเขาน่าจะเลิกบ้าไปแล้วนะตั้งแต่เราฆ่าหมาไป เพราะว่าน่าจะเลิกบ้ากระทันหันเพราะตกใจมากๆก็เลยเลิกบ้า ความบ้าของเขาน่าจะหายไปแต่สิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือ งอนเราที่เราฆ่าหมานั่นแหละแต่ถ้าเราไม่ฆ่าหมามันก็ยังบ้าเหมือนเดิมแบบนี้ไงทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปง้องั้นเราจะล็อกง้อให้ดีเดี๋ยวเราเดินไปหาเอง เธอ
อะไร
เราขอโทษที่เราไปฆ่าหมาเธอ
ขอโทษทำไม
เราที่เราไปฆ่าหมาเธอเพราะว่าเราไม่อยากให้เธอบ้า
แล้วจะฆ่ามันทำไม
เราไม่อยากให้เธอบ้า
เราก็ไม่ได้บ้า
บ้า
ไม่ปกติทุกอย่าง
ไม่ปกติบ้า เธอ
หืม
รักนะ
Beautiful life. 난 너의 곁에 있을게.
อะไร
ไม่คิดหมดเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่คิดบอกอะไรอ่ะ
บอกว่าลักขโมยนะไปดีกว่า โอ้
เนี่ย
โหไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บ้าดิ เฮ้ยอยู่น
อะไร
ี่
อะไร
อยู่นี่อยู่นี่
ทำไม
วิ่งตามไม่ทัน
อะไร
วิ่งตามไม่ทันแล้ว
มัน อะไรทำอะไรเนี่ย ไปพวกเราไปเกาะ
เมื่อกี้พูดอะไร
ไม่พวกเราไปเกาะสวรรค์ได้แล้วไปเร็วไป โอ้จริงๆเราต้องไปเกาะ
ไปก่อนเถอะนี่
จริงๆเราต้องไปเกาะสวรรค์แล้วนะมันเล่นอะไรมันเนี่ยเธอบ้าอะไรก็ไม่รู้
เธอได้ไหนบ้า
ไปไปนอนกัน อันนี้คือเราตั้งตัวนี้ไว้ชื่ออะไร
ชื่อชื่ออะไรดีอะ
ชื่อดังโงะ
ไม่เอา
ชื่อกุจิชื่ออุนจิ
ไม่
จะตั้งชื่อว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่า เรารักเธอนะ
อะไรเนี่ย
เนาะ เนาะ การง้อผู้หญิงแบบนี้มันก็ดีนะไปอ่านจากในเน็ตมาโอ้โหอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ เขิน คืนดีก็ได้
ฮะ
คืนดีก็ได้
จะคืนดียัง
คืนดี
อืม งั้นดีกันนะ
เย่ดีกัน
เย
ทีหลังจะฆ่าเพื่อน้เราอีกแล้ว
งั้นเลิกบ้าใช่ไหม
เลิกแล้ว
ไหน test test ก่อนว่าเลิกบ้ายัง ไหนลองกินขี้ให้ดูหน่อย
ไม่ใช่ของกิน
มีกระดูกไหมไหนไหนแค่กระดูกให้ดูหน่อย
นี่ไง ไม่เอาไม่แท้ไม่ใช่ของคน
เฮ้ย เย้ทุกคนหายบ้าแล้วโอ้โหเฮ้ยการบอกรักจะทำให้ผู้หญิงหายบ้าได้ว่ะเฮ้ย โอ้โห งั้นงั้นแสดงว่า สำหรับคลิปเนี้ยก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปแบบเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับนี้พี่เฟี้ยวและพี่วิวก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ